โอ้เข้าสิ
ตอนนั้นมันเฮ็ดแบบนี้
อันนี้คือหยัง
ฮะ
ตรงนี้คือ เปิดระบายอากาศบ่
เนี่ย นี่แหละเพิ่นมาเปิดอันนี้แล้วก็เพิ่นได้ตั้งเปีย
ทั้งนั้นน่ะ
อืม
เปิดเพื่อให้อากาศมันเข้าเวลาเครื่องปั่นดูด
เนี่ย เฮ็ดอีหยังบาด
อ๋อสิถ่ายวิดีโอ
ใช่ไว้เขาติดทางเขาอัน
ตัดเครื่องไหม
ดูวิธีการสตาร์ทเครื่อง ยังหัว
อันนี้คือ น้ำวีนัสนะครับผมน้ำวีนัสใส่สวนอ้อย ใส่สวนอ้อยให้อ้อยงามนั่นล่ะ
ว่า แต่ดอก เอ้เขานำมาเด้อ
มีน้ำมันอยู่บ่ล่ะ
นี่
เครื่องน่ะ
รถผมมีน้ำมันหมดเยอะ ตอนมึงลุงไทยอันที่ไปหน่อยนั่งกินปิ้งเราไปตอบมาเดียว
เออ
คุณพ่อมันเปิดเพลงนะพอดี
เออ <laughs> คือขนาด
ตอบมั่นใจ
เอาที่เดียวติดบ่นี่
นะ
ที่เดียวติดบ่
โอ้ย แต่มีน้ำยามันก็ติดอยู่ที่เดียว
<laughs>
เป็นชิ้นยังไงวะ แค่ตอนเอ็ดวัน
เอาหนึ่งสอง ดึงไหม
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเครื่องสตาร์ทมือ
ดึก โอ้บ่ฝีมือบ่ฝีมือ ระวังหัวต่ำ
มันยืนมอแล้วนี่ไง
<laughs> เหลือที่สองแล้วครับ
เอา
หมดสิจำสอยบ่นี่เนาะ เอาแล้ว เรียบร้อย เร่งแห้งแท้ ห้องตัด <laughs> มาดูกันครับว่า บัดที่นี่เขาก็สิเปิด สวิตช์ เปิดวาล์วอยู่หน้ารถ อยู่กับคนขับเด้อมันก็สิส่ง มันก็สิเปิดวาล์วแล้วก็ปล่อยน้ำใส่เครื่องดูดสเปรย์ออกมาดูกัน ว่ามันเป็นยังไง มาแล้วโอ้ย เกือบไม่เปียกเวิดผมกระได โอ้ไปได้ไกลขนาด ไปได้ไกลขนาดเลย นี่เป็นน้ำปุ๋ยนะครับเป็นน้ำปุ๋ยวีนัส ของโรงงานเอทานอลโอ้เหม็น โอ้ มารอบนึงนี่ก็ได้ จักคลองสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดคลองครับเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวพอไปถึงตรงนู้นก็จะทำการ ปิดสวิตช์เพื่อ ปิดวาล์วหยุดน้ำครับเบิ่งนะครับ เหม็นมาก แสบดัง ปิดแล้ว เปลี่ยนคลองใหม่บาด อยู่ติดภูครับเบิ่งในพุ่นน่ะ ภูหยังผมบ่บอกดอก บรรยากาศยามแลง เอาน้ำปุ๋ยมาใส่อ้อย โอ้อากาศดีขนาด ลูกพี่เพิ่นก็สิทำการถอยเปลี่ยนคลองใหม่บาดนี้ เปิดแล้ว โอ้ได้การขนาด ผลวิจัยออกมาว่าเป็นน้ำปุ๋ยที่ทำให้อ้อยสวยงามเขาว่านะในโรงงาน ทางโรงงานวิจัยออกมาแล้ว มันก็สวยอีหลีครับ จากที่เราได้ทดลองใส่แล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตปีหนึ่งมันก็ เห็นผลนะมันก็เห็นผล ที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจอะนะ น้ำวีนัสน้ำวีนัส แห้งใส่หลายแห้งงามหลายครับ น้ำวีนัสเนี่ย โอเคนะครับผม ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องเมกาหน่อยนำแหน่เด้อครับเดี๋ยวมีคลิปหยังใหม่ๆเดี๋ยวสิ เอามาลงให้เบิ่ง สร้างเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแล้วจะติชมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเนาะครับเนาะโอเคครับผม สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องถอยก่อนถอยก่อน สิปิดคลิปแล้ว ถอยก่อนพี่น้องถอยก่อนถอยก่อน โอเคนะครับผม ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ